สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คือไลฟ์กันแล้วใช่ไหม
ไลฟ์แล้ว
อ่าโอเคเด็กๆตั้งสตินะ
โอเค
โอเคได้เลย
จ๊ะ
มีสติหน่อยทุกคน
สติหน่อยคุณที
เอ
แสงได้ไหมลูกตาได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
ได้ครับผมพูดได้พูดได้พูดได้ครับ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 
โอเค
อ่ะพี่ฝนเริ่ม
อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะคุณทียังไงคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวก่อนพี่อยากได้แนะนำตัวเป็น
ครับ
character ตัวเองเออ
character เหรอ สวัสดีครับปอนด์ณราวิทย์นะครับผมรับบทเป็นธีรกิจเคียนลีครับ
เออ
ครับผมสวัสดีครับผมภูวินนะครับผมรับบทเป็นพีชครับผม
นี่คือเป็น character เลยเหรอแปลว่าจริงๆ
ประมาณนี้
character ก็เป็นปอนกับภูวินอยู่แล้ว
ครับผม
ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ character
ก็ จริงๆแล้วของปอนก็อาจจะไม่ใช่ปอนและของผมก็อาจจะไม่ใช่ผมเท่าไหร่เอ่อ
ใช่
ถ้าของปอนก็จะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่ามีความเป็นของตัวเองตัวของตัวเองสูง
สูงใช่
สูงมากๆเลย
มากๆแบบคุณทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับผมส่วนของผมก็เอาจริงๆน่าจะเป็น คนคนที่ผมว่าทุกคนในวงนี้ relate ได้เพราะว่าเอ่อตัวพีชเป็นช่างกล้องครับ อ่าเป็น
ช่างภาพ
อ่าเป็น <laughs> ช่าง
ช่างภาพช่างภาพ
ช่างภาพครับใช่ครับโทษทีครับผมก็ก็ทุกคนน่าจะพอแบบ relate กันได้อยู่
อ่า
ด้วย
ใน character พีทก่อนอะไรที่เหมือนภูวินที่ภูวินรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยน่าจะง่ายสุดใน character นี้
อื มถ้าความง่ายของ character นี้เหรอผมว่าความง่ายคือความใจเย็น อ่าผมรู้สึกว่า character นี้มันมีความแบบ มันมีความ เอ่อ ชิลๆไปเรื่อยๆของมันอะไรก็ได้ในในในทางของมันเองครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีความจะเป็นจังหวะของตัวเองที่มันไปได้ง่ายอยู่ครับผม
อืม
อืมและอะไรที่ไม่เหมือนเลย
โหถ้าของผมเหรออะไรที่ไม่เหมือนเลยผมว่าน่าจะเป็นความที่ มัน มันเป็น character ที่มันโอเคต่อทุกอย่างครับผมอย่างเช่นผมรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวผมไปเจอคนแบบคุณทีผมน่าจะเดินหนีตั้งแต่ห้านาทีแรก
มันสุดทนขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก็ได้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้
มันไม่ได้มันไม่ได้สุดจะทนแต่มัน
เดี๋ยวจะเข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมถึงแบบต้อง
มันแปลก
อ้าวเราไม่ชินความแปลกเหรอ
เดินหนีภายในห้านาที
<laughs> ก็ ผมว่าความแปลกเบอร์นี้
เราเดินในจี เอ็ม ที วี เราน่าจะชินแล้วนะ
<laughs> ผมว่าความแปลกเบอร์นี้อาจจะหาได้ยาก
อืม
แต่ว่าถ้ามีอยู่ในชีวิตจะสนุก
อ่า
อ่า
อย่างปอนคิดว่าภูวินเหมือนกับพีทยังไงบ้าง
ครับผมผมคิดว่าผมเหมือนกับพีคน่าจะเป็นความ
ไม่ใช่
อะไรนะ
ปอนเหมือนว่าภูวินเหมือนพีทตรง
ใช่ถามผมว่าผมเหมือนพี
อ๋อ
ไหน
คุณคุณคุณเหมือนพีทยังไง
อ๋อ โทษครับไม่ได้ยินครับ
อ่ะปอนว่าว่าภูวินเหมือนพีทไหมลูก
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามีความเหมือนในเรื่องของความใจเย็นละกันอย่างที่ภูวินได้บอกไปผมรู้สึกว่าอ่า การเป็นพีทเนี่ยต้องมีความอดทนค่อนข้างสูงและยิ่งเวลาเจอคุณทีเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจครับผมว่าเหตุผลที่ภูวินบอกว่าอ่าเจอคุณทีภายในห้านาทีจะเดินหนีเป็นเพราะอะไรและยังไงใช่ก็รู้สึกว่าเป็นเพราะความใจเย็น
เออ เออ เออ
แล้วภูวินกับพีทใครเย็นกว่ากัน
ผมว่าพีท <laughs>
ผมว่าพีท
ชอบพูด
คือพีทคือพีทยังคือพีทยังทนอยู่ฟังคุณธีร์พูดจบนะแต่ผมว่าคุณไม่น่าอยู่ฟังคุณธีร์พูดจบดูจากทรงแล้ว
จังหวะพูดบอลกัน
อาจจะแบบค่อยๆหายไปทีละก้าวหายไปทีละก้าวใช่ใช่
ค่อยๆหายไปทีละก้าวใช่ เออ
อืมอ่ะแล้วปอนล่ะคะอะไรที่เราไม่เหมือนคุณทีเลย
ครับ ความรวยแหละครับผม
เอ้ยอย่างเดียวเองเหรอ
คือคือคุณทีเขาคือจากที่ได้รับบทเป็นคุณทีเนี่ยรู้เลยว่าคุณทีเป็นคนที่ อ่ามีฐานะค่อนข้างสูงมากๆในฐานะการเงินแล้วก็เป็นคนแบบเด็ดขาดอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยนึกถึงใจใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเกิดตามหลักของมาเฟียซึ่งผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมือนเราเท่าไหร่ในในเรื่องนี้ละกันเพราะว่า ต้องมีการทำการบ้านมากประมาณหนึ่งในทางที่แบบ คุณทีจะมีการ์ดมาเฟียหรือแบบว่ามีการ์ดหมวดละครการ์ดเบียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่มันก็จะถูกแบ่งออกไป
อืมและอะไรที่เหมือนปอน แปลกเนี่ย
การก็สงสัยจะอ่าเป็นในเรื่องของการพูดจาแบบ สไตล์อย่างนั้นละกันคือคือรู้สึกถนัด รู้สึกว่าในการพูดแบบนั้นเข้าปากครับ
เข้าปากเลยเหรอ เอ้ย
เข้าปากมากครับผม
เข้าปากมาก
เออลองลองสักประโยคที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยถ้าเป็นคนอื่นพูดไม่ได้เป็นปอนอะเข้าปากเลยอะ
แสงไฟตอนนี้แสงไฟตอนนี้
เราสามารถพูด spoil ได้นิดหนึ่งป่ะหรือว่าไงดี
อ่าใน trailer มีไหมใน
ใน trailer เหรอ
trailer มีไหม
เออเออ
เอาใน trailer
เอาประโยคคุณสถาพร
อ๋อใน pilot เลยใช่ไหมครับก็
เอออ่ะ ดูเข้าปากจริง
จะชื่อเรื่องราวให้เธอ คุณสถาพรนะครับ บริษัทที่คุณทำซีรีส์อยู่เนี่ยขายไหมเดี๋ยวผมจะซื้ออะไรแบบนี้
เออ เคยไปพูดกับพี่ถาวะ
ใช่ ผมละผมก็อาจจะเล่นๆกับเขาอย่างนี้ประจำแหละครับ
เออ
ใช่แต่เขาก็จะแบบซื้อจริงเหรอแพงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีตังค์
อืม
เห็นบอกว่ามันเข้าปากจนเราจำบทได้ทุกอันเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่จำบทได้ทุกอันเลยแต่ว่าตอนนี้คือยังพูดมากไม่ได้ไงเพราะว่าใน trailer ที่ตัดออกไปเนี่ยคือทางทีมงานกับผู้กำกับเขาก็ค่อนข้างกักไว้เยอะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ก็อาจจะต้องพูดซ้ำๆไปก่อน ในใน trailer หรือใน pilot ก็เดี๋ยววันนี้แหละทุกคนจะได้ดูพร้อมกันแล้วว่าคุณทีเขาพูดยังไงบ้าง
เป็นคนแบบไหน
เราเป็นคนแบบไหนอย่าลืม
ทำไมคนถึงอาจต้องเดินหนีเขาได้
พี่อยากรู้ว่าอะไรในตัวคุณทีที่ภูวินบอกว่าถ้าเจอแล้วจะต้องเดินหนีเลย
โอ้โห
คือพูดพูดแบบไม่มีเหตุผลนะ
ผม มันคือความแบบทั้งคำพูดที่ไม่มีเหตุผลทั้งคำพูดที่แปลกแล้วก็ เป็นคนที่มีความคิดที่แปลกแล้วกัน ใช้ความคิดอย่างนี้
อืม
เออเออ
คืออย่างเช่นเอ่อยกตัวอย่างแล้วกันนะ เหมือนประโยคคำถามเขาจะไม่ใช่คำถามเขาถามเหมือนเขาถามเราแต่เขาไม่ได้ฟังคำตอบเรา
อ๋อไม่ได้ต้องการคำตอบ
ใช่คือเขาถามแต่เขาไม่ได้ต้องการคำตอบแล้วเขาก็เออเองเออเองอเอง
อย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งเถียงให้เขาพูดให้เขาพูดก่อน
ผมจะ support เหตุผล
<laughs>
เพราะว่าเวลาคนทีพูดเนี่ยคือเขาถามไปเฉยๆแต่เขามีคำตอบในใจอยู่แล้วแล้วก็หวังว่าจะให้พีทเนี่ยพูดตอบคำถามให้ตรงกับที่เขาคิดไว้ อ่าพอแบบเลยแบบสมมติว่าตอบคำถามแบบไม่ถูกใจก็จะแบบ ไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรแบบนี้อ่า
หรือบางครั้งตอบไม่ถูกใจเขาเขาก็ไม่สนด้วยซ้ำ
ไม่สนทำอยู่ดี
ถามให้ตรงคำตอบอย่างเงี้ย
อืม
แต่ปอนดูชอบ character นี้เนอะ
ผมว่ามัน
ดูอินมากอะ
มัน <laughs> มัน feel good ครับมันมันมีความสุขแล้วกันก็
อืม
คือแค่รู้สึกว่า เคยอ่าพอได้มารับบทแบบ comedy ตลกตลกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันไม่เครียดดีมันเหมือนกับมัน create ได้สร้างสรรค์ได้เรื่อยๆ เนาะ
อืม
อ่ะในเรื่องนี้ความสนุกอยู่ที่นักแสดงด้วย ในกองคือโอ้โหดูสนุกสนานมาก
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยสนุกครับผมเพราะว่ามีเพื่อนๆอยู่ด้วยมีทั้งเอ่อบอนนี่มีทั้งเอสแล้วก็มีทั้งเพอร์ซันตาด้วยครับผม
ใช่ครับ มีเพื่อนๆอยู่ด้วย ใช่ครับใช่ก็เป็นเพราะทุกคนเนี่ยแหละเลยทำให้เรื่องนี้ออกมาได้สมบูรณ์เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดขาดเพื่อนๆไปก็คงกองคงไม่สนุก
อืม
แล้วตัวละครก็คงจะ ส่งเสริมให้คุณทีมาเจอพีทไม่ได้เหมือนกันอะไรแบบนี้ใช่ครับ
อื ม เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศในกองเป็นยังไงความสนุกสนานนี้
อุ๊ย ต้องบอกว่าคือ มันเหมือนรวม ห้าคนที่มันซนมาอยู่ด้วยกันนะพี่หกคนที่ซนมากๆมาอยู่ด้วยกัน
อืม
ขอรายชื่อหกคนหน่อย
ปอนด์ภูวิน เพอร์ซันตาเอส
แล้วก็บอนนี่ก็คือนักแสดงทุกคน
บอนนี่
คือไม่มีใครไม่สนเลย
ไม่มีเลยนะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยออกกองล่าสุดเอ่อไม่รู้ว่าได้เห็นไหมแต่ว่ามีเอ่อบอนนี่เขาลงคลิปขายปลาไป
อืม
อ่าใช่ซึ่งก็กว่าจะได้คลิปนั้นออกมาผมก็ตอนแรกผมก็นั่งงงอยู่ตั้งนานคือประเด็นที่ผมไม่ได้ไปอยู่ในคลิปนั้นอ่ะคือผมนอนอยู่
หลับอยู่
ข้างๆผมหลับอยู่ครับแล้วผมตื่นมาพร้อมกับเสียงของเอสที่ทำ ปากเป็นปลา
เป็นปลาเป็นปลาบุ้ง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 
บุงบุงบุง
เขาเป็น
บุ้ง
บุงบุงบุง
ฉลามไงคุณเขาเป็นฉลาม
ฉลามเออใช่ฉลาม
เอาไปเป็นฉลามอ่าเอาเป็นฉลามเอส
ฉลาม
ฉลามเอส
ก็ผมได้ยินเสียงบุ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 งผมก็ลืมตาขึ้นมาแล้วผมก็หันไปใครบุงบุงแล้วผมก็เห็นสามคนนี้ทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วผมก็
อืม
คิดในใจว่า อืมนอนต่อดีกว่าแล้วผมก็หลับไปเลย
อืม
อืม
ในในกออ่าในจอกับนอกจออันไหนสนุกกันความครื้นเครงเอาความครื้นเครงก่อน
โห
อุ้ยผมว่าคนละแบบ ผมว่าคนละแบบคือผมรู้สึกว่าคือเวลาเราสั่ง
ใช่
action เนี่ยมันก็จะมีความ ความแบบการทำงานอยู่ในนั้นเหมือนกันเพราะว่าเราคือการเหมือนแบบการ action และถ่ายซีรีส์ด้วยใช่มันก็ความตลกมันจะไปในเรื่องของคำพูดคุณธีร์มากกว่าในในเวลาเราสั่ง
ถ่ายซีรีส์ด้วย
action เนาะแต่ว่าเวลาเราสั่ง cut แล้วเนี่ยบรรยากาศในกองนักแสดงหรือว่าทีมงานผู้กำกับทุกคนเขาก็จะมีความแบบ
เฮฮา
เฮฮาใช่ครับ
บอลที่เขาเครียดกังวลกับบทบ้างไหมเรื่อง เออ
หมายถึงยังไงนะฮะ
ใครเครียด ใครเครียดสุดในกอง
เอาจริงๆคนที่น่าจะเครียดที่สุดในกองน่าจะเป็นพี่เอ็กซ์ครับผู้กำกับครับผม
ใช่
คือนอกจากเครียดเรื่องบทแล้วเครียดกับนักแสดงด้วยครับผม
ใช่ครับ บางทีแบบอ่าอาจจะมี moment ที่แบบว่า
เมาได้เมาได้
เมาได้ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวนะ มองไปทางนู้นคืออะไร
เมาได้ใช่อยู่มุมโน้นอยู่มุม
เดี๋ยวเอาพี่เอ็กซ์
เขายืนอยู่ตรงนั้นครับ
ใช่พี่ก็ยืนมองอยู่ไม่คือคือแบบว่าเวลาเราถ่ายทำแน่นอนว่ามันก็จะมี day กับมี night ที่มันเป็นแบบเวลากลางวันกลางคืนต้องระวังแสงหมดอะไรเงี้ยแน่นอนว่าพี่เอกเขาทุ่มทุน production เรื่องนี้เต็มที่แสงที่เป็น sunset golden hour มักจะสวยงามเสมอ
ใช่ใช่ ใช่แต่เวลาจักจะมีน้อยนิดเสมอ
อ่า ใช่มักจะมีน้อยนิดแล้วก็จะไปแล้วก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรเริ่มเริ่มเริ่มกดดันในในเวลาที่แบบว่าพระอาทิตย์จะตกเฉยๆใช่แต่
เออ ใช่ เออ ใช่ครับ
จับใส่กระด้งหรือเปล่าหก
แสงหมด
ใช่ครับผมส่วนหนึ่งคือเพราะว่ามันรวมหกคนซนมาด้วยก็เลยแบบเอ่อจากที่เวลากระชั้นชิดอยู่แล้ว <laughs> เจอหกคนไปด้วยก็ก็เป็นบันเทิงสีสันครับผม
ใช่ครับใช่
อยากรู้ว่าถ้าให้พี่เอสพี่เอ็กซ์เลือกว่าใครซนสุดคิดว่าพี่เอ็กซ์จะเลือกใคร
โห
พี่เอ็กซ์เลือกใครอ่ะ
พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์เลือกใครคะใครซนสุดคะพี่เอ็กซ์ หกคนใคร
ปอนด์ภูวินเพิร์ธซันต้าเอสบอนนี่ใครซนสุดครับ
เนี่ยพูดกับน่ารักอย่างเงี้ย
แต่เขามี beat คิดนะเมื่อกี้เขามี beat ชะงักนะ
ไม่ใช่ที่พี่บอกว่าไม่มีคือไม่มีใครไม่ซนที่พี่เอ็กซ์ลืมบอก
ซนเท่ากันหมดไม่รู้จะตอบใคร
มีมีไปขายหน้าเซตไหม
แต่ว่า
dialogue dialogue ต่าง
โอ้ยผมขายยับเลย
จริงแล้วมีนะมีนะ
เฮ้ย
ความคุณทีอะเนาะก็ก็ขายได้แบบได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอนึกก่อนนะใน อี พี หนึ่งมันก็จะมีซีนซีนนึงอะนั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวเดี๋ยวจะมันคือซีนที่แบบผมเสนอเข้าไปเองด้วย
แปลว่าเรื่องนี้ออกตอน improvise เยอะมากเลย
ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้นครับผมแต่จะเป็นเรื่องท่าทางมากกว่า
แล้วพี่เอ็กซ์ซื้อไหมคะ
ซื้อครับ ใช่ไหมล่ะ
อย่างอย่างมีท่าหนึ่งที่คนจะเห็นใน trailer คือท่าท่าจับปอย
อ่
ถ้าจะปอย
อ่
า
อันนั้นผม
า
จริงเหรอ
นำเสนอเอง
นิมิตขึ้นมา
จริงเห
นิมิต
เอง
รอทำเองทำเองเหรอ
ขึ้นมาเอง ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงนะคะเป็นยังไงนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
ปอนมีขำนะขำตัวเองไหมมีไหมี
ม ทำไมจะไม่มีแต่ว่า เวลาสั่ง action คือเวลาเล่นกับที่จะขำคือเล่นกับซันต้าจะขำ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าน้องมาน้อยแล้วบวกกับเป็นเป็นสมาชิกแจสเปอร์เราก็จะรู้จักนิสัยกันดี
อ๋อ
อ่าใช่
อ้าวแต่เล่นกับภูวิน
อันนี้มันจะคนละแบบอันนี้สมาธิเขาจะดีไง ใช่ใช่ซันต้าเหมือนกับว่าพอมองหน้าแล้วมันจะนึกถึงแบบพวกเต้นอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ใช่เหมือนภาพแจสเปอร์มันจะลอยมาก็เลยจะมีหลุดแต่คนนี้เขาก็มีบ้างเดี๋ยวจะมันจะมีอีกเยอะเลยในในซีรีส์ที่ที่ต้องเจอ
ภูวิน อืมภูวินหลุดเยอะไหมเวลาที่เขา
มีมี
มีครับมีมีครับคือคืออาจจะโชคดีด้วยที่ว่าเป็นคนที่เอ่อเวลาเวลาเข้าฉากใช่จะเส้นลึกก็เลยจะไม่ค่อยไม่ค่อยขำเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าก็ก็มีหลุดบ้างเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นหนึ่งในน้อยเรื่องที่ทำให้ผมหลุดได้อ่า
เส้นลึก จริงๆก็ต้องขอบคุณความเส้นลึกนะเพราะว่าไม่งั้นยากแน่เลย
ไม่อาจจะถ่ายไม่จบซีรีส์เรื่องนี้อาจจะไม่ได้ดูกันวันนี้
เพราะสมมติเวลาผมเล่นแบบพูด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 อย่างเนี้ยถ้าเกิดอีกฝ่ายขำผมจะขำตามทันทีเลย
อ่า
ใช่มันเหมือนแบบตามๆกันไปแต่ว่าพอคุณเป็นคนเส้นลึกมันเลยทำให้แบบโอเคผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ซึ่งบอกว่าตั้งแต่วันที่เปิดตัวจนถึงวันเนี้ยโอ้โหทุกคนพูดถึงมาก
โอ้ขอบคุณ
โอ้ย
ทุก
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
คนรอคอยคุณได้อ่านไหมคะว่าแบบโอ้โห
ก็พอมีเห็นอยู่บ้าง
พอมีเห็น
อืม
ครับผม
อยู่บ้างก็เห็นว่าแฟนๆทุกคนรอเขาตั้งแต่ตอนที่เราปล่อย
อืม
pilot ไปเมื่อปีที่แล้วเนาะก็เห็นว่าอ่าทุกคนคอยติดตามแล้วก็รอมาเรื่อยๆจนเราได้เปิดกองคิวหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับจากทุกๆคนมากๆนะครับผมรวมถึงวันนี้ด้วยที่บัตรโซเอาครับ
อืมซึ่งมันไม่ใช่แค่การบัตรโซเอาเพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่
ใช่
First อี พี ไม่ได้ดูในโรง
โอ้โห
อ๋อครับผมใช่ครับก็วันนี้อยู่กันที่
เออ
เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิก็ขอบคุณทุกคนมากๆก็
ใช่ครับ
เพราะความเห็นในโรงคือ
เอ่อด้วย
ฮอตสู้พวกคุณไม่ได้แล้ว
อะไรนะครับ
<laughs>
ความจุในโรงไงมันจุไม่พอ
โอ้ย
ครับผมก็มันมันเป็นที่ความอยากดูของคนด้วยแหละเพราะว่าพอเคน
โอ้ย
ไม่แบบจริงๆคือพอ เอ่อเห็นว่าคนอยากดูกันขนาดนี้ก็มีการขยายสถานที่
อ่า
ให้มัน
อืม
support กับจำนวนคน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้ววันนี้ความพิเศษนอกจากที่จะได้มาดูร่วมกันแล้วมีอะไรพิเศษไหม
ครับผมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมบนเวทีด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะครับผมของ First อี
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี นะครับผมแล้วก็แน่นอน เอ่อเรามาดูด้วยกันเราได้มาดูกันแบบจอใหญ่
ค่ะ
นะครับผมดังนั้นก็เก็บวันนี้เป็นสตาร์ทละกันของ
สตาร์ทของเรื่องนี้ใช่ครับใช่ครับผมจริงๆเราก็ดีใจเพราะว่าคือเราก็วันที่เราปล่อย
มีสติหน่อยคุณธีร์ครับผม
trailer ไปวันในวัน fan con เนี่ยก็เห็นว่าทุกคนหัวเราะแล้วก็มีความสุขกันก็วันนี้เราก็จะได้เห็นเต็มๆใช่ในทั้ง อี พี เลยก็ฝากด้วยนะครับ
วันนี้จะขำแค่ไหนเอาเลเวลความขำว่า
โอ้โห
อี พี แรกเลเวลความขำมันจะอยู่ที่ไหน
ผมให้สิบ
โอ้โห
จริงเหรอสิบเลยเหรอ
ให้สิบ
คือผมไม่รู้จะให้อะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นช่องที่เราไม่ค่อยเห็นในไทย
อืมอืม
เท่าไหร่มันจะไม่ใช่ตลกโบบะ
อืม
ครับ
มันจะเป็นตลกสถานการณ์ซะมากกว่าดังนั้นก็ก็รอดู
ใช่
reaction คนเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันครับผม
อืม
ถ้าแบบว่าไต่ไต่ rank มาอยู่สูงๆอย่างเงี้ยเราจะมีแบบอะไรเป็นของขวัญให้แฟนๆมาช่วยกันเทรน
ไอนะครับผม
ถ้าสมมติว่าแฮชแท็กมันไปอยู่ที่แบบสูงๆ
ของขวัญของขวัญ
เอ่อ
เลย
มีกำลังใจอันล้นหลามที่พวกผม
เออ
และความรักที่ผมมีให้คุณครับผม
อยากได้สักเท่าไหร่คะเทรน อี พี แรก
โห
อุ้ยจริงๆแล้วแล้วแต่ทุกคนเลยครับเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้อยากบังคับแฟนๆอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาดูซีรีส์เราแล้วก็มีความสุขกับมันมากกว่า
อืม
อืม
คือถ้าเกิดใครจะชอบก็ก็ติดแฮชแท็กได้แบบพูดถึงว่าเออชอบซีนนี้หรือว่าซีนนี้แบบคุณธีร์แปลกจังแบบพีชน่ารักจังหล่อจังอะไรแบบนี้ไงก็ติดแฮชแท็กมาบอกกันได้ครับ
อืมนี่คือชมพีทเนาะอืม
ชมทุกอย่างเลยครับชมตัวเองด้วย
มันจะมีของขวัญเป็นรูปสไปเดอร์แมนกับเซเลอร์มูนให้ไหมคะ
อะไรเนี่ย
แฟนๆเขาทวงกันมานานแล้วนะคะ
โอ้ยอันนี้นะครับ
อะไรอ่ะ
สไปเดอร์แมนกับเซเลอร์มูน
สไปเดอร์แมนเซเลอร์มูนก็ ก็รอรอไปก่อนแล้วกัน
นะหน้าภูวินดิหน้าภูวิน
รอไปก่อนรอไปก่อน
ไม่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
รอไปก่อนรอไปก่อนได้
ฝากสุดท้าย
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมวันนี้เป็น อี พี แรกนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมก็ถ้าชอบถ้าอะไรก็ฝากแชร์กันด้วยหรือว่าเอ่อมาพูดคุยกับพวกเราในแท็กกันได้นะครับผมแล้วก็เอ่อฝากดูกันด้วยนะครับทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับ
ครับผมแล้วก็
อ่ะปอนแป๊บนึงอยากให้พี่ปอนอ่ะฝากเป็นแบบคุณธี
เออ มาแบบร่างคุณทีมา
อ่ะมาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วตั้งสติพร้อมแล้ว
เดี๋ยวขอนึกก่อน
พี่จะไม่ขำ
จะไม่ขำแน่ใจเหรอ่ะ
พี่สัญญาใช่ไหม
พี่อาจจะไม่ขำก็ได้
อุ้ยอุ้ย
วินอะ
ไม่ไม่แค่พูดเฉยๆไง
อ้าว คาดหวังเลยเนี่ย
อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ที่เป็นเรื่องราวของฉันไว้ในใจทุกคนด้วยล่ะ และที่สำคัญเลยหวังว่าทุกคนคงจะไม่ขุ่นเคืองใจในการดูซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับ ขอบคุณครับ แต่อันนี้ยังส่วนน้อย
ยังไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ยังไม่ได้บอกย้อนหลังเลยเมื่อกี้บอกบอกแต่
ครับผมและย้อนหลังที่ไหนครับ
สามารถรับชมย้อนหลังได้บน iQIYI แล้วหรือในเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นั่นเองนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ
คือภาษาเขาดูเป็นภาษา
คือเขาจะเป็นพูดเป็นวักๆภาษาละครนะครับ คอยดูนะ
อย่างนี้ปอนต้องทำกันบ้านไหมไปดูละครแบบ
ไม่ไม่ค่อย
คิดเองเหรอ
ก็ก็จริงๆแล้วผู้กำกับเขาก็จะเป็นต้นแบบได้ดีครับ เราจะได้ได้ดูต่อ
โอเคอ่ะ
ฉันพร้อมเสมอ
โอเค งั้นจบจบอ่ะขอบคุณพี่ๆเขาลูก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert ไหมคะ insert กล้องไหนเอ่ยอ่ะตรงกลางอ่ะเด็กๆโบกมือค่ะ เป็นวิดีโอลูกตรงกลางโบกมือให้พี่เขาหน่อยลูก เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ได้ไหมคะ ทันไหม insert ทันไหม มองตรงกลางก่อนลูก มองตรงกลางก่อน อ่ะทักทาย
เออเออเออต้องทำท่านี้ด้วยนะ
เดี๋ยวจะเข้าใจ เดี๋ยวจะเข้าใจ
เออ
เดี๋ยวจะ
อ่ะ